ร้อนมีลูกหมู
เป็นกล้องมีลูกหมูใช่ไหมคะ
เป็นก็มีลูกหมูจ้า
อ่ะโชว์หน่อยค่ะ เป็นกล่องแบบนี้นะคะ
จะจบแบบนี้จ้า
ใช่แล้วไหนคะดูข้างหลังค่ะ นี่นะคะ เป็นกล่องแบบนี้นะคะ
ได้จ้า
แกะออกมาแล้วจะเป็นยังไงคะไหนลูกหมู แกะออกมาแล้ว
นี่จ้า
เปิดยังไงคะ
มันก็เปิดแบบนี้จ้า
อ๋อ แล้วมีเสียงด้วยเหรอคะ
ได้จ้า
เอามาสอนวิธีใช้สิคะใช้ยังไงนะ
ได้แบบนี้จ้า แบบนี้จ้า ที่มันหมุนได้จ้า
อ๋อแล้วทำไมฟองมันไม่ออกอะคะ
ไปดูจ้า
ฟองมันหมดเหรอคะ
ได้จ้า
ชอบไหมคะ
จ้า แล้วแม่ถามว่าจะปุ๋ยเราไว้ตาหน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาฟองสบู่กันนะคะ น้องปันปัน อันนี้เมื่อกี้ฟองสบู่มันหมดแล้วใช่ไหมคะ แม่ทำฟองสบู่ให้เราก็จะเปิดออกมานะคะ แล้วใส่กล่องแบบนี้แล้วก็หมุนเข้าไปเลย ฝามันอยู่ไหนคะลูก แล้วก็ปิดใส่ฝานะคะ น้องปันปันสอนวิธีการเล่นสิคะลูกทีนี้
เป็นเปิดแบบนี้จ้า
เปิดค่ะโชว์
แต่มันจะมีปลาจะปูออกมานะ
ใช่ค่ะ เปิดให้พี่ๆดูสิคะว่าทำยังไง
นี่ตัวนี้แบบนี้ แบบนี้มีปลาบูเยอะมาก มีปลาบูเยอะมากมากเลยจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะ
เดี๋ยวล้ม